นักจัดงาน Event Organizer ครับ มาดูนี่กันฮะ รูปโฉมใหม่ของ Paragon Hall นะครับเสาหอนี้ถ้าดูจากแนวนะครับ จะกั้นได้อีก 4 ฮอลล์ด้วยกัน Smart Lighting ตรงนี้ครับ เปลี่ยนสีสันได้ตามใจนะครับ เวลาแสดงนาฏกรรมทางดนตรี ถ้าอยู่ในฮอลล์ที่ดีด้วยเนี่ย เสียงจะคม พื้นที่ตรงนี้ 5,100 ตารางเมตรนะครับ ยิ่งใหญ่มาก ๆ นะฮะ ที่นี่สามารถจัดงานได้ตั้งแต่ 50 คนจนถึง 10,000 คนเลยทีเดียวครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะตรงตามคอนเซปต์ที่เรียกว่า Paragon Hall ใหม่เป็น Extraordinary Eventainment คุณผู้ชมครับ สถานที่ที่ผมมาวันนี้คุ้นตากันดีนะครับ ผมไม่เรียกว่าที่นี่เป็นแค่สถานีจัดงานเฉยๆนะครับ แต่ที่นี่เป็นเวทีแห่งความคิดสร้างสรรค์ที่สามารถทำให้ทุกไอเดียกลายเป็นจริงได้ ผมเองเคยมีประสบการณ์ดีๆที่นี่ครับ Paragon Hall ในยุคที่เคยเรียกกันว่า Royal Paragon Hall ด้วยครับตั้งแต่ปี 2013 นะครับ ไล่ยาวมาถึง 2019 ผมจัดงาน Thailand Game Show มหกรรมเกม computer ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ที่นี่ ในวันนั้นนะครับพื้นที่แห่งนี้นะครับคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่รักในเกมครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเมอร์ โปรเกมเมอร์ นักกีฬา e-sport นะครับ รวมไปถึงคอสเพลเยอร์แล้วก็ยังมีนักธุรกิจนักการตลาดอีกมากมาย ที่มาด้วยเป้าหมายแล้วก็มีpassion เดียวกัน แม่ย้อนภาพวันวานนี่ผ่านน้ำตาจะรื้นนะครับ คิดถึงวันนั้นจริง ๆ จาก Royal Paragon Hall นะครับ ถูกปรับโฉมใหม่เป็น Paragon Hall ในคอนเซปต์ที่เรียกว่า Extraordinary Eventainment นะครับ ชูคอนเซปต์สำคัญเลยครับ ของการเป็นสถานที่จัดงานใจกลางเมืองอย่างแท้จริง การออกแบบภายในล้ำสมัยมาก ๆ นะครับ แถมพื้นที่มีความยืดหยุ่นกว่าเดิมทำให้ยกระดับการจัดงานนะครับ ได้มากกว่าที่คุณคิดเลยทีเดียว ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต แฟชั่นโชว์ เกมโชว์นะครับ หรือแม้แต่ทอล์กโชว์ แฟนมีต อีเวนต์สุดครีเอทีฟทั้งหลายมาที่นี่ครับ ทุก moment จะเปิดประสบการณ์มากกว่าที่คุณคิด คอนเทนต์นี้ผมสื่อสารตรงถึงนักจัดงานทั่วประเทศเลยครับ นักจัดงาน Event Organizer ครับ มาดูนี่กันฮะ รูปโฉมใหม่ของ Paragon Hall นะครับ นี่แบบนี้เลย สวยงามนะครับ มี LED นะครับ แนวทิ้งดิ่งแบบนี้ตลอดทั้งตัว Hall เลยนะครับ โดยรอบก็เปลี่ยนสีสันได้เต็มที่เรืองรองตลอดอีเวนต์ได้นะครับ หรือจะเป็นจอ LED Screen 7 จอด้วยกันนะครับ ซึ่งแน่นอนภาพเหล่านี้สามารถจะไลฟ์นะครับเหตุการณ์จากการจัดงานคุณ หรือใช้กราฟิกของงานคุณได้เลยทีเดียว พื้นที่ตรงนี้ 5,100 ตารางเมตรนะครับ ยิ่งใหญ่มาก ๆ นะฮะ ซึ่งไม่นับรวมกับ Meeting Room ซึ่งสามารถจะจัดประชุมได้อีก หรือแม้แต่ foyer ด้านหน้า พื้นที่รับการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งสามารถติดตั้งบูธจำหน่ายสินค้าได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองในมุมตรงขึ้นไป เราสามารถจะกั้น North Hall ได้ แปลว่าอะไรฮะ กึ่งกลางฮอลล์เนี่ยจะมี Operable Wall นะครับซึ่งสามารถจะใช้เวลาในการกางปิดทั้งหมดเนี่ย 45 นาที ตัว wall นี้สามารถจะกันเสียงได้ดีระดับหนึ่งเลย และจุดที่เรายืนนี้จะเรียกว่า South Hall South Hall นี้ถ้าดูจากแนวนะครับจะกั้นได้อีก 4 hall ด้วยกัน ฉะนั้นเวลาที่คุณจัดงานเช้านะครับเป็นเวทีใหญ่นะทุกคนมารวมตัวกันพร้อมกันนะครับอาจจะฟังผู้บริหารจนเรียบร้อยแล้ว แล้วช่วงบ่ายมีการแยก session ในการที่จะไปดูพื้นที่งานอื่น ๆ ตอนช่วงพักกลางวันนะครับมีการปรับพื้นที่ตรงนี้ พอช่วงบ่ายผู้ชมกลับเข้ามา ว้าวเลยทีเดียว มาดูผนัง hall ของพารากอนฮอลล์ใหม่กันดีกว่าครับ ตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้การจัดต่างๆเนี่ยออกมาสำเร็จดังใจ จะอีเวนต์ 50 คนจนถึงอีเวนต์หมื่นคน คุณผู้ชมลองนึกนะครับ ถ้าขาด Soundproof System ที่ดี โอ้โห เสียงจะฟังไม่รู้เรื่องเลย มาดูใกล้ ๆ นะครับ มีรูพรุนจำนวนมากนะครับ ที่ภายในก็จะมีการซับเสียงนะครับ แล้วก็ด้านบนถ้าเราสังเกตดูเป็นลอนแบบนี้นะครับ หักเหเสียงนะครับ เวลาแสดงนาฏกรรมทางดนตรีคอนเสิร์ตดีๆเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตนะ ถ้าอยู่ใน hall ที่ดีด้วยเนี่ยเสียงจะคม เสียงจะวิ่งจากการสะบัดการตีของนักดนตรีเนี่ยมาถึงหูเราเลย แต่ถ้าเกิดว่า hall ไม่ดีนะครับ เสียงมันจะก้องชิ่งไปชิ่งมานะครับ ฉะนั้นเนี่ยพารากอนฮอลล์เนี่ยมี Soundproof System ที่ดีแบบนี้มารองรับนะครับ เมื่อพูดถึงเสียงก็ต้องพูดถึงแสงนะครับ แสงไฟส่องสว่างของตัวฮอลล์นะครับด้วยหลอดไฟจำนวนมากเนี่ยทั้งหมดนี้เป็น tunable white นะครับก็คือหลอดที่สามารถปรับจูนนะครับอุณหภูมิแสงตั้งแต่ 3,000 เคลวินจนถึง 7,000 เคลวินได้ อธิบายให้ง่ายฮะเหมือนหลอด warm white นะไปสู่ daylight นะหลอดส้มเนี่ยนะฮะที่แสงดูโรแมนติกหน่อยสลัวสลัวๆไล่เฉดไปจนถึง warm white ก็คือสว่างจ้านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้จัดก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกัน เหมือนกับ Smart Lighting ตรงนี้ครับ นี่คือ LED ขึ้นชื่อว่า LED นะครับ ก็คือเปลี่ยนสีสันได้ตามใจนะครับ จะเฉดไหนก็ได้ก็เลือกได้นะฮะ จะเป็นสีโลโก้ สีองค์กรนะครับ และจังหวะการเต้นของสีสันต่างๆ ก็สามารถปรับได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะตรงตามคอนเซปต์ที่เรียกว่า Paragon Hall ใหม่เป็น Extraordinary Eventainment โอ้โห สุดยอดฮะ อัศจรรย์ใจจริงๆ ตัด feel หน่อยนะฮะ นี่คือห้องอเนกประสงค์นะครับ ก็แน่นอนฮะ อเนกประสงค์สมชื่อเลย คุณผู้จัดทั้งหลายสามารถมาใช้ห้องนี้นะครับในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับที่อยากทำได้ นี่เป็นหนึ่งใน 7 Meeting Room นะที่อยู่รายรอบนะครับของพารากอนฮอลล์ใหม่นี้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับมีตั้งแต่ห้อง VIP ที่รองรับแขกพิเศษนะครับ หรือจะเป็นห้องประชุมย่อยนะหรือจะเป็นห้องแต่งตัวนี่อย่างพื้นที่นี้ผมมั่นใจนะครับเห็นไฟแบบนี้แต่งหน้านะครับทั้งนักแสดงดาราแดนเซอร์นะครับหรือแม้แต่ปรับสภาพให้ทีมงานมานั่ง operate งานตรงนี้ก็ทำได้ครับ ทีมงานที่นี่ครับ ถ้าพูดแล้วก็ต้องบอกว่าร่วมงานด้วยแล้วสนุกมากนะครับ เพราะว่าเขาเหล่านี้เนี่ยอยู่ในธุรกิจไมซ์มาอย่างยาวนานนะครับ พร้อมที่จะให้คำปรึกษาคำแนะนำเนรมิตไอเดียของคุณเนี่ยให้กลายเป็นงานทั้งงานเล็กและงานใหญ่ได้ ย้ำนะครับว่าที่นี่สามารถจัดงานตั้งแต่ 50 คนจนถึง 10,000 คนเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญนะครับ บุคลากรที่นี่น่ารักครับ น่ารักต่อโลกเลย คือใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ Sustainability Project ที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าการแยกขยะเต็มระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Paragon Hall หรือสยามพารากอนเนี่ยเขาแยกขยะเพื่อจะก่อเกิด Zero Waste แปลว่าอะไรฮะ สามารถจะคัดนะครับเอาขยะที่ยังมีมูลค่าเนี่ยเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลแล้วก็นำเอาขยะเปียกเนี่ยนะครับเอาไปทำลายทิ้งนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่ทั้งนี้ที่นี่ก็เคลมได้ครับว่าเป็น the first carbon neutral venue ก็คือสถานที่จัดงานที่เป็นกลางทางคาร์บอนแห่งแรกในประเทศไทยครับ เพราะว่ามีการจัดสรรงบประมาณในการที่จะชดเชยคาร์บอนที่ปล่อยออกไป ปกติแล้วนะครับจากการคำนวณนะครับปริมาณการใช้ไฟฟ้าจากการจัดงานต่อปีนะครับ carbon footprint ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่า 1,000 ตันคาร์บอนเทียบเท่า ฉะนั้นก็จะมีการจัดสรรงบประมาณเนี่ยนะครับไปส่งเสริมกิจกรรมลดโลกร้อนต่างๆนะครับแบบ 100%ด้วยนะครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าการมาจัดงานที่นี่นอกเหนือจากที่คุณได้เวทีแห่งความคิดสร้างสรรค์แล้ว คุณได้ช่วยโลกด้วยครับ พูดถึงที่ตั้งกันบ้างของพารากอนฮอลล์นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนต้องอยู่ชั้น 5 นะครับ ถ้ากดลิฟต์ก็แน่นอนฝั่ง south นะครับขึ้นมาชั้น 5 นะครับ และที่นี่สยามพารากอนเนี่ยเป็น global destination นะครับก็คือจุดหมายปลายทางระดับโลกที่รวมทุกอย่างไว้เป็น all inclusive luxury ฉะนั้นคุณจะเป็นสายแฟชั่น สายกินเที่ยว หรือสายช้อปปิ้งนะครับ ครบจบทุกไลฟ์สไตล์อย่างแท้จริงที่นี่เลย และทั้งหมดที่เล่ามานี้คือ Paragon Hall ใหม่ครับ สถานที่สุดยอดของการจัดงานอีเวนต์นะครับ ทั้งเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแสงสีเสียงนะครับ แล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อม 100%ด้วย พร้อมจัดงานอีเวนต์ให้เป็นจริงไม่ว่าเล็กหรือใหญ่นะครับ แล้วก็ก้าวสู่การเป็นอีเวนต์แห่งอนาคต Extraordinary Eventainment ที่นี่เลยครับ